ร่อยให้พวกเราชิมนะคะ
เราเข้ามาสู่ฐานชิมรสนะครับฐานชิมรส
แซ่บแซ่บ แซ่บทุกอัน
มาดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ชิมอะไรไปบ้าง
หลับตาอ้าปากกว้าง
แซ่บแซ่บแซ่บลูกแซ่บ คนละน้ำเลยเหรอ
เอาปลาแดกมาให้กินจุจ้ะ
คนละน้ำแดกแล้วเนาะ
เอา
อุ้ย
แซ่บ
หลายคนก็ถาปลาแดกกัน
หลับตาอ้าปากตาอ้าปากแหงนหน้าขึ้น
ให้รู้นะว่ามันคือปลาร้า
อ้ากว้างๆ
ยี่ห้ออะไร
หลับตานะคะ
ได้ยัง
อาปากลูก
น้ำหนึ่งน้ำสอง
เอาชิมแล้วจะ
มันมีน้ำยังเนี่ยจะไปเดินนี่นะ
ยิ้มมานี่
เงยสูงสูงสูงมีแต่ของแซ่บๆค่ะ
อาปากเงยขึ้นอีกลูก
โอ้เตะ
โอ้
ไปว่าคืออะไร
ปีนี้ภูมิกับจัดเต็มนะครับ จัดเต็มอาหารที่จะชิมเยอะนะครับ
พ่อกับมาว่างดีๆโอ้
หมายเลขสองอยู่กับครูเด้อหมายเลขสองเด้อเอาวะ
ย ปล่อย เงยหน้าขึ้นค่ะ
มิมเอานะตี้ อร่อยไหม
อ่า
สมุนไพรล้วนๆ
แซ่บแซ่บตัวนี้แซ่บแซ่บ
โอ้ยเงยนะ
อ่าดีๆอย่าปากอย่า
เอามาดู
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
ปากอ้วน ข้าวเก็บไปก่อน
อันนี้ได้แล้วใช่ไหมหนึ่งอย่าง เอาสอง
เอาเบิ้งเบิ้งดูหน้าตาดูหน้าตา
อันนี้ผมกิน
เงยหน้าขึ้นลูกเงยหน้าขึ้น
เป็นไงเป็นไง
โอ้
เงยหน้าเงยหน้าแงนขึ้น
โอ้เราบัดที่นี่เอ้า
โอ้รู้แล้วรู้แล้วอันนั้นโอ้โอ้นี่คือรู้แล้วบ่
อาปากไว้ลูกอาปากไว้
น้ำที่สองนะคะอันนี้สอง
ไหน
อันนี้สามนะคะ
แงนแงน
ชี้น้ำชี้น้ำอาปากไว้อากงกว้าง
เอาเรียว
<laughs>
อากงกว้าง
อันนี้ได้กี่น้ำแล้ว ได้กี่อย่างสมุนไพรได้แค่อย่างเดียว
ค่ะ เอาอาปากไว้
อันเนี้ย
สอง
ต้องปิดท้าย
เงยหน้าขึ้น
ล้างพิษได้เคยดูหนังจีนบ่
โอ้ยเข้าหูดัง <laughs>
ได้บ่ได้บ่
อย่าปาก
แงนแงนแงน
เออเฮียเบิดละเพิ่นนี่
โอ้ ยเข้าหูดังเลยนะ
อาปากลูก ตอบให้ได้หมดเด้อตอบให้ได้ทั้งสี่นะจ๊ะ
อ่ะตอบ
อาปาก
เนี่ย
รับตาที่เพิ่นนี่
บ่ต้องรับลงมั้งมันจะสิได้จำว่า
สมุนไพร
คนนี้ถือนี่ของไผเพราะว่ามันบ่หูอยู่แล้ว
เออปิด
จำเอาจำแต่รถจำแต่รถ เงยขึ้นดีๆค่ะจำแต่รถ
เงยหน้าขึ้นลูก
ขวดเพิ่นก็ปิดหมดแล้วเนาะ
คู่สิถามเด้อนี่แน่บางนาคู่นี่
เอาชิมแล้วจำรสให้ได้นะว่ามีรสอะไรบ้าง มอเตอร์ไซค์ครูจอดข้างๆนะรถหนึ่ง
เงยอีกค่ะ
<laughs> รถซาเล้งอีกรถหนึ่ง
ได้แล้วบ่
รถสุดท้ายครบสี่ยังครบสี่ยัง
อุ้ยคือเก่ง จำได้แล้ว
เอามีสี่รถวันนี้
ยอมรับรถยังดีนะนี่
เอาเงยค่ะ เงยหน้าขึ้นค่ะ
เปิดเดี๋ยว
ปรึกษากันก่อนตอบผิดมาละโดนเด้
ตอบไม่ครบทำโทษเนาะ
เงยหน้าขึ้นค่ะ
เอามาดูนะครับ คนที่ให้คำตอบถูกบ่
ปรึกษากันเลย
สามารถ
อ้าวกลุ่มหมู่ไหนพร้อมตอบ หมู่นี้พร้อมตอบ
มีอะไรบ้าง
หมู่สุดท้ายแล้วลูกพร้อมตอบยัง บ่พร้อมปานใด
มั่นใจในสี่คำตอบไหม
อ่ะส่งตัวแทนออกมาหมู่ละหนึ่งคน
ไป
มาปรึกษากัน มาผู้หนึ่งผู้หนึ่ง
มายืนหันหน้ามานี่หันหน้ามาหา หันหน้ามาหากล้องนี่หันหน้ามาหานี่ครับหันหน้ามาหาเพื่อน หันหน้ามาหาเพื่อนลูกหันหน้ามาหาเพื่อนมันจะได้ตอบด้วยครูจะได้ถ่ายด้วย เอาอีกหมู่หนึ่งนะหมู่หนึ่ง ฮะ มีอุ้ย กาแฟหยดเดียวเลยนะ กินกาแฟหยดเดียววิ่งกาแฟเป็นวะ
อันนี้หมูอะไรคะ
เอามา
หมู
สี่ครับ
อินซี
แล้วถ้าตอบถูกหมดเดี๋ยวให้เต็มเนาะ
โรงเรียนบ้านดอนชาติเนาะ
มีน้ำอะไรบ้างคะ
มีน้ำ บักนาวครับ
หนึ่งน้ำมะนาว
สองน้ำโคก
สอง
น้ำโค้ก
สามโอวัลติน สี่กาแฟครับ
โค้กหรือเป๊ปซี่
โคกอ่ะเป๊ปซี่ครับ
เลือกให้ถูก
เอาแล้ว
เป๊ปซี่
งานเข้าแล้ว
โค้กครับ
โอ้
คำตอบสุดท้าย
โค้กเป๊ปซี่เอส
โค้กอ่ะยังไม่บอก
ยังไม่เฉลยอ่ะ
อันนี้อ่ะลูก
หมู่อะไรลูก
ดาวเรือง
ดาวเรืองหนึ่ง
น้ำมะนาวผสมน้ำเปล่า
น้ำมะนาวผสมน้ำเปล่า
มะนาวผสมน้ำ
โอ้รสชาติสุดยอดเลย
แยก
ชัดมาก
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่
สาม
โอวัลติน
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 กาแฟ
กาแฟ
กาแฟสี่
อุ้ยบหลอกขอบซ้ำเขาจ่อย
คนนี้โค้กคนนี้เป๊ปซี่
หมู่สุดท้ายมาดูที่กำลัง
เอามาสุดท้าย
กาแฟทีอินวัน
ปรึกษาหาคนที่เก่งที่สุด
อะไรลูก
หมู่อะไรนี่คุณครูจะได้ลงคะแนนให้ถูก
ทีอินวัน
บจักของ
มือมูยังว่า
หมู่
มูจัก
ไปที่นี่
เอาแล้วมาแล้วงงตัวเองเอา
เสือดาว
เออของห้องบอกว่า
หนึ่งน้ำ
กาแฟ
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 หนึ่งกาแฟหรือว่าเขียนจาก
สอง
เป๊ปซี่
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 น้ำบักนาว
น้ำบักนาว
มะนาว
แล้วก็โอวัลตินครับ
โอวัลตินมีอันนี้โคกหมูเดียวเนาะ
โอวัลติน โค้กผู้เดียว
อุ้ยเอาเยอะ
หมูเดียวโคก
แดงมาจุดแรกของสีแดง
เอา
เอาให้เฉลยไหม
เออชุดแรกของ
ครับ
สามน้ำที่ว่ามาน้ำมะนาวกาแฟโอวัลตินถูกหมด
โอวัลติน อ่า
น้ำตัวนั้นอีกสุดท้ายก็คือน้ำ
เวลาเขาปล่อยเท่าไหร่
โค้ก
เย้
โอ้
อันนี้ให้เต็ม
ตอมรับรสดีด้วยนี่สามารถแยกน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่ได้นี่
ไรหรอก พอมันมีกระบูอวดๆ
ถือว่า หมู่ชิมรสนะครับแต่ละหมู่ก็ถือว่าผ่านนะครับนี่ไม่ธรรมดานะครับตอมรับรสของนักเรียนยังดีนะครับเนี่ยยังดีเนาะ เจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่ฐานต่อไปครับฐานต่อไป